จดหมายเหตุกรุงศรี ก่อนที่จะมาเป็นน้องหมา สัตว์เลี้ยงแสนรักของใครหลายคนอย่างทุกวันนี้ ในอดีต สุนัขเป็นสัตว์ป่าที่มนุษย์นำมาเลี้ยงตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ราว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ในตอนนั้นคนเราเริ่มรู้จักการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ แลกเปลี่ยนสินค้า และเกิดอาชีพเฉพาะอย่างช่างฝีมือและนายพราน เลยมีการสันนิษฐานว่าสุนัขนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นทั้งอาหารและใช้ในการล่าสัตว์ มีนักโบราณคดีขุดพบกระดูกของสุนัขจากแหล่งโบราณคดีหลายแห่งในประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่เป็นแค่เศษกระดูกชิ้นเล็กๆครับ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการขุดค้นพบโครงกระดูกสุนัขทั้งตัว ถูกฝังรวมอยู่กับโครงกระดูกมนุษย์ที่วัดโพสีใน ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี กำหนดอายุได้ราว สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้ว ถือเป็นการค้นพบโครงกระดูกสุนัขทั้งตัวครั้งแรกของประเทศไทย และเป็นหลักฐานว่าเราเลี้ยงน้องหมากันมาตั้งแต่สมัยบ้านเชียงเลยล่ะครับ กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย